They want to get rid of Thaksinism, as they call it. What are the demands of the Red Shirts?
เรียกร้องให้เขายุติในการก่อม็อบกลางถนน เรียกร้องให้มีระบบการเลือกตั้ง เพราะคุณบอกว่ารักชาติ แต่คุณทำลายชาติเศรษฐกิจเสียหายย่อยยับ แต่ผมสู้ระบอบ ที่มันครอบงำในเมืองไทยมาชั่วนานตาปีแล้ว สุเทพแค่ตัวละคร แต่เจ้าของม็อบตัวจริงต่างหากที่ผมสู้ เข้าใจความหมายใช่ไหม ก็นั่นคือคิงอ่ะ ผมสู้เขา เพราะทุกครั้งที่ พวกพันธมิตรก่อม็อบคุณอยู่เบื้องหลังตลอด แต่คนอื่นไม่กล้าพูด แต่ผมกล้าพูด ทำไมคุณไม่อยู่ใต้รัฐธรรมนูญเหมือนอังกฤษเหมือนญี่ปุ่นเหมือนสวีเดนล่ะ เพราะทุกวันนี้คุณทำตัวอยู่รัฐธรรมนูญกดหัวคนไทยไง คนไทยถึงยากจนทุกวันนี้ เพราะฉะนั้น สุเทพไม่ได้มีค่าในสายตาผม เพราะผมรู้ว่าสุเทพไม่ใช่ตัวจริง ตัวจริงคือเขา เบื้องหน้าคือเราพูดเรื่องประชาธิปไตย เบื้องหลังคือเราฝึกนักรบ พูดง่ายว่าหัดยิงปืน ถ้าวันที่2การเลือกตั้งเกิดขึ้นไม่ได้นะ หรือพวกนั้นออกมาขัดขวางนะ วันนั้นนะครับ การต่อสู้เนี่ย จะเต็มรูปแบบ ผมจะเป็นคนจุดระเบิดเอง